เราจะมาขจัดคราบเลือดเก่ากันนะคะ ลูกค้าที่ผ้าปูที่นอนนะคะ เห็นไหมคะ ทำผ้าให้เปียกก่อนนะคะ ลูกค้า เพื่อที่ว่าเวลาผ้าโดนเคมีจะได้เสียหายน้อยที่สุดนะคะ แล้วเราจะมาใช้นะคะ น้ำยาขจัดคราบเลือดของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้าใส่น้ำสีแดงก่อนนะคะ หยดลงไป ตรงที่เป็นคราบเลือดนะคะ คราบเลือดแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ความเข้มข้นนะคะ บางคนขจัดแล้วหลุดเลย บางคนขจัดต้องขจัดหลายๆรอบจนกว่าจะหลุดนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะหยอดน้ำสีขาวนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วกัดมือนะคะ ลูกค้าใช้ต้องระวัง เวลาโดนกัดแล้วล้างน้ำเปล่าออกก็หลุดแล้วนะคะ นะเราก็จะหยอดสีน้ำสีขาวลงไปต่อนะคะ เวลากัดมือก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลูกค้า จะคันๆยิกๆนะคะ เราก็ไปล้างมือออก หยอดทิ้งเอาไว้เนี่ยค่ะ สัก สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นเราก็ไปทำความสะอาดตามปกติได้เลย อันนี้คือขจัดคราบเลือดเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ถ้ายังไม่ออกลูกค้าสามารถทำซ้ำได้สัก สองสาม ครั้งนะคะ จนกว่าจะหลุดออกหมด แล้วทิ้งน้ำยาไว้สักแป๊บนึงนะคะ หยอดสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เริ่มหลุดออกไปแล้วนะคะ หลุดไปแล้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ หลุดไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตขจัดคราบเฉพาะจุดก่อนนำไปซักนะคะ ขจัดคราบเลือดเก่านะคะ ที่ติดอยู่ที่ผ้าปูที่นอน ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆและวิธีการสาธิตที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ